ละเลงเลือดบทที่สิบตัวจริงหรือตัวปลอม ภายราวป่ามีเสียงพลังลมดังสู้ซ่าประกายสีทองเจิดจ้าจบาดตาพลังกระบี่ที่สั่นขวานสถานวิญญาณพงปราดออกมาในลานการต่อสู้ดุจดังสายฟ้า ลุกไล่จนคนทั้งสองพากันสะดุ้งถอยออกไปห้าเฉียอย่างรวดเร็วเสียงดังชึกเบาเมื่อกระบี่สีทองเล่มน้อยมีประกายเจิดจ้าบาดตาสามเล่มปักเป็นสามเส้าอยู่กับพื้นและยังสั่นรัวเบาอีกด้วยแปลกอยู่ที่ว่ากระบี่นี้พุ่งมาด้วยความรวดเร็วแรงอย่างสุดแสนแต่ยามปักลงกับพื้นกลับจมลึกลงไปเพียงนิ้วเศษๆเท่านั้นโตกระบี่ยังคงปรากฏอยู่เบื้องบนโดยสิ้นเชิงเพียงฝีมือการซัดกระบี่ครานี้ก็คาดเดาได้อย่างมั่นใจว่าผู้ใช้กำลังนี้มีความเชี่ยวชาญจนพิสดารเหลือหลายบุรุษคุมหน้าพอได้เห็นกระบี่น้อยนี้ตลอดร่างสลิกขึ้นจนเห็นได้ชัด มาดแม้นยามนี้มิเห็นสีหน้าของมันจะเป็นอย่างไร แต่จากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมาในนี้สามารถคาดเดาได้ว่าต้องมาเกิดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงอย่างสุดจะเอ่ยอ้างพรรณนาแม้ฮอเจ้าเจียงก็ได้มีความตื่นเต้นตกใจต่อการที่กระบี่สีทองเล่มน้อยมาปรากฏอย่างไรต้นสายปลายเหตุห่วงสมองพาคำนึงนึกถึงบุคคลผู้หนึ่งขึ้นมาได้ดุจดังสายฟ้าในช่วงพริบตาที่คนทั้งสองตามมาเกิดความตื่นตระหนกตกใจจนถอยกายออกไปนั้นในทันใดผู้คุมหน้าหันขวับกลับไปทราล่างคว้างเอาธงตัวสีทองที่ปักอยู่บนพื้นไว้อย่างฉับไว จากนั้นกระโดดปาดขึ้นสู่อากาศเร็วไปดูดังเป็นหมอกควันไร้สัสสารพงปราดเข้าไปราวป่าถลันอีกสองวูบก็หายรับตาโดยสิ้นเชิงเหตุการณ์อุบัติขึ้นอย่างชุลหุกไม่คาดคิด รอจนแปะหอเต้าเจียงกระโดดตามติดหวังช่วงชิงนั้นบุรุษคุมหน้าก็ได้พาตัวจนป่าจากร่องรอยวี่แววแล้ว ในเวลาขณะนั้นภายดาวป่ามีเสียงลมดังขวับใหญ่ ร่างของคนผู้หนึ่งพุ่งเร็วมาดุดังเป็นสายฟ้า ที่แท้เป็นบุรุษหนุ่มรูปงามสง่าประสานมือคารวะต่อไปเหาะเต้าเจี้ยงแล้ว ทอถอนใจพางกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาช้าไปเพียงก้าวเดียว ต้องทำให้เต้าเจี้ยงหลายท่าน ถูกฝีมืออันชั่วร้ายอำมหิตกระทำอันตรายไปนับว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างสุดประมาณได้ แปหอเต้าเจี้ยงจำบุรุษหนุ่มรูปงามนี้ได้ว่าคือทายาทของบอสเฉงเกี้ยมแข นามลิมเชียงห่วงนั่นเองจึงต้องใส่หน้ากล่าวอย่างระทดหดหู่ขึ้นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วดำเนินไปตามโชคชะตา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่กำลังคนจะเหนี่ยวรั้งช่วยเหลือไว้ได้ พระคุณที่เสี่ยวเฮียบเกื้อการุณช่วยเหลือในขานี้อาตมาขอจารึกไว้ในใจมิวันลืมเลือนเลยเพียงแต่ว่าธงประกาศสิทธิสถาบันนักพจน์ที่อาตมานำในตัวมานี้ได้ถูกอสูรร้ายช่วงชิงเอาไปแล้ว นับแต่นี้ต่อไป จะต้องเกิดเพศภัยอันร้ายแรงยังมีทางสงบสิ้นลงได้ อาตมารู้สึกละอายใจต่อค่ายสำนักทั้งหลายในสถาบันพจน์ โอ้ มาดแม้จะมีตบะที่เห็นมาอย่างแก่กล้าเพียงไรความเศร้าเสียใจความสลดหดหู่ความพุ่งพ่านดาเดือดก็ปรากฏขึ้นในสีหน้าท่าทีและวาจาครานี้โดยสิ้นเชิงเชียงหวงก็มีความเดือดดาลอย่างยิ่งยวดประสานมือขึ้นคารวะต่อแพ้หอเต้าเจี้ยงแล้วกล่าวว่า เต้าเจี้ยงก็ทอมตัวเกินไปแล้วทราบหรือไม่ว่าบุรุษคุมหน้านี้มีความเป็นมาอย่างไรข้าพเจ้าเนื่องจากอยู่ไกลไปหลายสิบวาในยามชุลหุกที่ลงมือไม่ทันท่วงทีจึงจำต้องใช้สัญลักษณ์ของซือแปออกอย่างกระทันหันมิคาดว่ากลับกลายเป็นสร้างโอกาสให้มันช่วงชิงธงประกาศสิทธิ์ไปได้ แปะหอเต้าเจียงคุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งจึงไอปากกล่าวอย่างแช่มช้าว่า อาตมาตั้งแต่ออกสู่วงพระเรงมายังไม่เคยได้ยินว่าในบูนิมยังจะมีจอมอสูรที่ทรงพลังฝีมือสุดยอดเปี่ยมด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตถึงป่านนี้แต่ทว่าดูท่าทีของมันเมื่อครู่ที่ได้เห็นสัญลักษณ์ของบอสเชงเกี้ยมแขผู้เป็นซื้อแป่ท่านแล้วก็มาเกิดความตื่นตกใจอย่างใหญ่หลวงคาดเดาว่ามันจะต้องรู้จักกับซื้อแปของท่านอย่างเด็ดขาด เมื่อโทสกิจเช่นนี้เชียงหงพันจุกใจได้คิดคำนึงขึ้นว่า หรือว่ามันจะไปจอมอำมหิตพิภพ แต่แน่นอนนี่เป็นเพียงข้อระแวงสงสัยของตนเองมิมีความจำเป็นต้องบอกเล่าให้แก่แปะหอเต้าเจี้ยงฟัง จึงรีบล่ำลาต่อแปะหอเต้าเจี้ยงอย่างลุกรนพร้อมทั้งสั่งขึ้นว่า สำหรับเรื่องที่ข้าพเจ้ามาปรากฏตัวในค่ำคืนวันนี้หวังว่าเต้าเจี้ยงโปรดรักษาไว้เป็นความลับชั่วคราวก่อน ข้าพเจ้าจะต้องหักล้างกับเหล่ามารร้ายอย่างลึกลับสักครั้ง วาจาขาดคำประสานมือคารวะอีกครั้งแล้วถีบเท้าพุ่งริ้วขึ้นสู่อากาศวิ่งปราปรากับสู่เมืองกิมเล้งเมื่อกลับถึงโรงเตียมก็เป็นเวลารำไรไก่สางจึงนั่งผนึกลมปราณพักผ่อนอยู่บนเตียงนอนคู่ใหญ่จึงลุกขึ้นมาอาบน้ำชำระกายและประทานอาหารเช้าแล้วนางจิบน้ำชาคุ้นคิดอยู่อย่างเสื่องซึมมึนงงทันใดนั้นอี้หยีได้ยองอย่างเงียบกริบเข้ามาในห้องกวักมือเรียกแล้วกล่าวว่า รีบตามข้าพเจ้าไปพบคนผู้หนึ่งมีเรื่องสำคัญยิ่งจะปรึกษาหารือ เฮียงหวงวางถ้วยชาแล้วกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า มีเรื่องอันใดจึงได้ร้อนจนถึงป่านนี้ อี้หยีหัวเราะอย่างมีทัศนัยกล่าวว่า ต้องการให้ท่านรีบไปตายทราบหรือไม่ โดยไม่รอให้ถามไถ่อย่างไรก็ฉุดมือลากออกจากห้องไป ทั้งสองพอออกจากโรงเตี๊ยม เดินลัดเหลียววนเวียนไปตามตอกเล็กซอกน้อยอีกมากมายหลายแห่งจนมึนงงจึงมาหยุดอยู่ยังประตูหลังของคฤหาสน์อันโอฬารแห่งหนึ่ง อี้ยีเข้าประตูเบาสักครู่ก็มีผู้รับใช้อายุสามสิบสี่ออกมาเปิดประตูให้คนทั้งสองอี้ยีไขดังมีความคุ้นเคยกับครอบครัวนี้ยิ่งนัก นางนำเชี่ยงหวงเดินลัดเลาะไปตามตึกรามหอห้องจนเข้าไปถึงห้องหนังสือแห่งหนึ่งทันใดนั้นภายในมีเสียงชายชราอันเข้มแข็งถามขึ้นว่าอี้ยีหรือหาพบหรือไม่ อี้ยีมีท่าทีลิงโรดดีใจ ลองตอบเสียงดังว่า เขามาแล้ว เสียงหัวเราะฮาฮาดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นในทันใดผู้อยู่ด้านในก็เดินออกมาต้อนรับอย่างรวดเร็วเชียงหวงไม่ทราบอี้หยีจะมีรวดลายอันใดมากันแกล้งตนจึงต้องรีบเหลียวมองนางโดยสายตาอันถมึงทึงแต่อี้หยีกลับกำลังไม่หนีปากการหัวเราะจนหน้าแดง ในเวลาขณะนั้นภายในห้องหนังสือมีนักศึกษาวัยกลางคนที่สวมใส่หมวกแพรหน้าขาวเกลี้ยงเก่าตะลาหยกเนื้อดีเดินออกมาอี้หยีรีบถลำเข้าไปแนะนำแก่เชี่ยงห่วงว่า ท่านผู้นี้คือสหายรักของบิดาข้าพเจ้าชนชั้นนักเลงตั้งสัญญาเป็นซิ่งซึ่งจูกัวจูกัดเหลียงคงเบ้งผู้อย่างรู้ป่านเทพยดา คงบุญเทียนคงเจ๊กเจก แล้วชี้มาที่เชี่ยงห่วงกล่าวว่า นี่ก็คือคนที่ไปยังบ้านข้าพเจ้าเมื่อครานั้นการแนะนำเยี่ยงนี้นับเป็นการแนะนำอันแปลกประหลาดผิดธรรมดาเพราะไม่แนะนำในความเป็นมาและมีบอกถึงชื่อแซ่อีกด้วยเพียงบอกว่าเป็นคนผู้นั้นเชี่ยงหงจึงต้องขมวดคิ้วอย่างรอบเลนรีบถลาร่างเข้าไปประสานมือคารวะแล้วกล่าวว่า ผู้เยาว์ริมเชี่ยงหวงตั้งใจมากราบเยี่ยมผู้โสแซ่คง ซิ่งซึ่งจูกัวจูกัดเดียงผู้ยังรู้ปานเทพยดาทอสายตาที่เจิดจ้าสดใส กว่าพิจารณาดูเชี่ยงหวงอยู่ไปมาคู่หนึ่ง พันหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า มิจำเป็นต้องสำรวมเกินไปเชิญเขานั่งข้างในเถิดทั้งสามพอเพิ่งหย่อนกายลงนั่งพมาเกิดเสียงหัวเราะอัศนันหวั่นไหวติดตามมา แล้วเป็นคนผู้หนึ่งบุกเข้าถึงในห้อง ยกหัวมือชูร่อนให้แก่เชี่ยงห่วงแล้วแผ่เสียงหัวเราะอีกครั้งจึงยอมกล่าวว่าน้องเราเจ้าช่างประเสริฐเลิศนักมิเสียทีที่เป็นทายาทของวอเชงเกี้ยมแขะ ฉากที่แสดงในสาขากิมเล้งนับว่าสนุกสนานเล้าใจเหลือประมาณเพียงแต่กลัวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วความอำมหิตโหดเหี้ยมของเทียนจูก้าจะแผ่กระจายออกไปรุนแรงยิ่งกว่านี้อีกซึ่งซึ่งจูกัวรีบกมือควักไขว่แล้วกล่าวว่าท่านลดเสียงให้ต่ำลงกว่านี้ได้หรือไม่ ขอทานชราตาเดียว ยกมือคอยสะตนเองอยู่หลายคาจึงกล่าวว่า อ่าอ่าหน้าตายหน้าตายแท้ๆขอฐานเท่าแทบจะลืมเรื่องสำคัญไปแล้ว เชียงห่วงนั่งสมองพองโตโดยไม่ทราบว่าเป็นเรื่องราวอย่างไรกันแน่จับสายตามองดูขอทานชราตาเดียวแล้วกระเบิดมาจ้องมองดูซึ่งซึ่งโจกัวส่วนอีหีเมื่อเห็นท่าทีเช่นนั้นอดไม่ได้ต้องปล่อยเสียงร้องคิกคักออกมาอย่างสนุกสนานกล่าวว่า คงเจ๊กเจกรีบบอกให้แก่เขาฟังเถิดมิเช่นนั้นเขาเห็นทีจะต้องอัดใจตายเป็นๆแน่ซึ่งซึ่งจูกัวพันมีสีหน้าเคร่งขรึมลงทันทีกล่าวอย่างชัดเจนว่า เรื่องราวของเสี่ยวเหียบนานาประการขอฐานเท่าได้บอกเล่าแก่เล่าฮูฟังจนสิ้นเชิงแล้ว ในความขบคิดคำนวณของเล่าฮู ประการแรกในวงพระเองนี้จะต้องมีบุคคลที่มีลักษณะและวิชาฝีมือละไม้คล้ายคลึงกับท่านอยู่บรรดาศิษย์สำนักนักพจน์ทุกแห่งหนที่ถูกประทุษร้ายจนเสียชีวิตพร้อมทั้งการสูญหายพระพุทธรูปโบราณของสำนักเสี่ยมยี่นั้นโดนแล้วเป็นการกระทำของมันผู้นั้นโดยสิ้นเชิงประการที่สองคนผู้นั้นเมื่อได้พบพวกศิษย์นักพจน์กำลังนั่งควานล้างแขนต่อท่านก็เห็นว่าท่านมีลักษณะละไม้คล้ายคลึงกับมัน และพระมือก็ฝึกปือมาจนยอดเยี่ยมสูงส่งยิ่งนัก ดังนั้นเองจึงแสร้งทำให้ท่านและค่ายสำนักนักพจน์ทุกแห่งหนมีความเข้าใจผิดลึกซึ้งลงไปอีกเมื่อยามจำเป็นแล้วมันจะต้องหาทางฉุดท่านเข้าไปอยู่ในค่ายสำนักหรือพรรคของมันอย่างแน่แท้ประการที่สามท่านที่เที่ยวสืบเสาะถามไถ่ในชาติกำเนิดของตนได้มีผู้รู้รู้มากมายหลายคนแล้ว ขบวนการอันลึกลับแห่งนี้ในเมื่อมีเจตนาจะชักชวนหรือล่อท่านให้เข้าเป็นพวกก็ยิ่งไม่ยอมให้ท่านได้ทราบชาติกำเนิดจนแน่ชัดได้ เฮ่งลิ้มฉุงล่วงเนื่องจากทราบชาติกำเนิดของท่านดังนั้นจึงเกิดเพศภัยจนต้องสังเวยชีวิตไปประการที่สี่ปัจจุบันนี้มีค่ายสำนักหรือพรรคที่ทรงกำลังยิ่งใหญ่อยู่สองแห่งหนึ่งนั้นเป็นพวกมีธรรมะดีงามส่วนอีกหนึ่งเป็นเหล่ามารร้ายอันชั่วร้ายต่างยกย่องท่านเป็นกงจื้อและเสี่ยวก้าจูซึ่งท่านกล่าวว่าประมุขของพรรคใหญ่อันมีกำลังทั้งสองแห่งนี้จะต้องมีอยู่ค่ายหนึ่งที่เป็นบิดาหรือมารดาของท่าน อันความนี้จะเป็นความจริงหรือเท็จก็ยังเป็นปริศนาที่ค้างแคงสงสัยยิ่ง เนื่องจากท่านเป็นบุรุษหนุ่มที่ทรงภูมิปฏิภาณเปี่ยมด้วยฝีมือเดือเรื่องไม่ว่าฝ่ายใดได้ไปเป็นกำลังก็ต้องเพิ่มพูนความเก่งกล้าและอำนาจบารมีได้ยิ่งกว่าในปัจจุบันนี้พวกเราจึงไม่อาจจะไม่ระวังป้องกันต่ออุบายการเสแสร้งแกล้งปลอมแปลงมาหลอกลวงเพื่อชักจูงท่านให้เข้าพัก วาจาที่กล่าวมาในคานี้โดยแล้วคาดคำนวณไปตามเหตุผลอันสมควรทั้งสิ้น ซึ่งก็เปี่ยมด้วยความจริงอย่างน่าเลื่อมใส มิสีทีที่ถูกยกย่องเป็นซิ่งซึ้งจูกัว เชียงหวงเมื่อฟังแล้วก็รอบนิยมเลื่อมใสอยู่ในใจพงกศีรษะตลอดเวลาที่ฟังคำสันนิษฐานแล้วจึงกล่าวว่า ผู้โสข้าคำนวณเหตุการณ์ได้แม่นยำปานเทพยดาผู้เยาว์เคารพนับถืออย่างสุดซึ้ง แต่ทว่าผู้เยาว์ยังมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งใครจะขอน้อมเรียนถามต่อผู้อาวุโส ครั้นแล้วจึงได้บอกเล่าเหตุการณ์ที่ศิษย์สถาบันนักพจน์ทั้งหกแห่งเผชิญกับชายกลุ่มหน้าร่างกายสูงใหญ่เมื่อค่ำวานมีห้าคนที่เป็นอันตรายด้วยฝีมือของมัน และยังถูกมันช่วงชิงเอาธงประกาศสิทธิ์ไปได้อีกด้วยเชียงหวงเล่าเหตุการณ์เท่าที่ทราบออกไปจนละเอียดถี่ถ้วนทุกกระบวนความแล้ว ซึ่งซิ่งจูกัวคุ้นคิดอยู่ชั่วครู่พันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า รถคุมหน้าผู้นี้เท่าที่เราหูคำนวณจะต้องเป็นประมุขเทียนจูก้าเสียแปดส่วนเทียนจูก้าเมื่อคราครั้งกโนนไม่เคยเสนอหน้าในวงพระเรงเลยแต่ปัจจุบันนี้กลับดำเนินงานอย่างคึกคักเปิดเผยแต่ทว่ากำลังของมันยังไม่แกร่งกร้าวเท่าที่ควรการสกัดเข็นฆ่าโตหัวหน้าหกค่ายสำนักสถาบันพจน์นั่นคือการเริ่มต้นความทะเยอทะยานอันชั่วร้ายของมัน นับแต่นี้ไปเหตุการณ์ที่ละไม้คล้ายคลึงในลักษณะนี้จะต้องอุบัติขึ้นมากมายซับซ้อน มหันตภัยในโบริมจะเริ่มเปิดฉากตั้งแต่บัดนี้แล้ว วาจาพอขาดคำก็ถอยใจอย่างหดหู่จึงกล่าวสืบต่อไปว่า ยังประเสริฐที่เสี่ยวเฮียบได้เดินหมากลุกตานี้ไปโดยไม่ตั้งใจคือกวาดล้างสาขาพรรคมันในกิมเล้งจนแหลกลานยับเยิน มิเหลือผู้รอดชีวิตไปแม้แต่คนเดียวแต่กลับทิ้งสัญลักษณ์ของซือแปบอเฉงเกี้ยมแขะเอาไว้ เมื่อยามไปช่วยเหลือแพ้เหาะเต้าเจี้ยงแห่งบูตึงนั้นก็ไม่ได้ปรากฏหน้าออกขัดขวางเพียงใช้กระบี่ทองสามเล่มข่มขู่มันจะเตลิดเปิดหนีด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง เมื่อเป็นเช่นนี้สามารถที่จะอาศัยกิตติภูมิอาสุดยอดของบอเฉงเกี้ยมแข ทำให้เหล่าอสูรร้ายมันชั่วพากระย่อจนหดหัวไปได้สักเวลาหนึ่งและเหล่าผู้ดีมีธรรมะของค่ายสำนักต่างๆก็จะมีเวลาตะเตรียมพร้อมป้องกันขึ้นอีกระยะหนึ่งเช่นกันเชียงหวงเมื่อฟังจบแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อยพางกล่าวว่า อันการคาดคำนวณนี้มาดแม้นเปี่ยมด้วยเหตุผลแต่พวกเราก็ย่อมต้องหาวิธีการไปต่อต้านจึงจะถูกต้องขณะนี้เรื่องที่พวกเราสมควรเร่งรีบกระทำกันนั้นประการแรกคือต้องการสอบหาผู้ที่มีลักษณะละไม้คล้ายคลึงกับข้าพเจ้าประการที่สองติดตามหาฆาตกรที่ลงมือปาทุสลายเฮ่งริมฉุงล่วงผู้อาวุโส สำหรับเรื่องเกี่ยวกับธงประกาศสิทธิ์หกค่ายสำนักนักพจน์ถูกช่วงชิงคัมภีร์ของเสี่ยวยี่ถูกขโมยนั้นข้าพเจ้าคิดว่าหุยหุยใต้สื่อและแปรหอเต้าเจี้ยงจะต้องมีแผนการอันประเสริฐเลิศดีมาต่อต้านได้เป็นแน่นอนไม่ต่อยพวกเรามาวิตกกังวลแทนพวกนั้นเลย ขอทานชราตาเดียวหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า น้องเราเจ้าร้อนใจไปใหญ่กันที่พวกเราหาตัวเจ้าให้มาในค่ำคืนนี้ก็เพราะเรื่องนี้นั่นเอง เจ้าจงสงบเยือกเย็นอย่าทุรนทุรายไปลองดูว่าสิ่งซึ่งจูกัวของเราผู้นี้ในถุงวิเศษจะมีแผนการอันยอดเยี่ยมอย่างไร สำหรับการได้ใช้หรือพ่ายแพ้ในภายภาคหน้าก็จะต้องดูกำลังใจและภูมิปฏิภาณของเจ้าเท่านั้นเอง ซึ่งซึ่งจูกัวผ่านลูกข่าวอันยาวเหยียดกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ท่านจะได้ช่วยคุยโอยกข้าพเจ้าจนเกินไปนักเลยมิกลัวริมเสี่ยวเหียบจะเย้ยหยันเอาหรือแล้วจึงลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้าก้มไปกระซิบที่ข้างหูเชี่ยงห่วงอยู่เนิ่นนานโดยเสียงอันแผ่วเบา เชี่ยงห่วงพอรับฟังแล้วตาทั้งสองพันเกิดประกายเจิดจ้าแวววาวกล่าวอย่างเดียวขึ้นว่า ทุกสิ่งยินดีกระทำไปตามแผนการของผู้อาวุโสโดยเคร่งครัด พวกเราเริ่มดำเนินกันในวันพรุ่งนี้เลยเป็นอย่างไรดังนั้นเองการร่วมชุมนุมของคนทั้งสี่จึงได้จบสิ้นลงโดยผลสำเร็จอันน่าพึงพอใจเฒ่าชราอายุเยาว์ทั้งสี่เมื่อย้ายจากกันแล้วต่างก็ดำเนินไปตามภาระและหน้าที่ที่ถูกสั่งให้ไปกระทำเช้าวันรุ่งขึ้นชนชาวนักเลงที่อยู่ในนครกิมเล้งพันบอกข่าวอันน่าตื่นเต้นต่อผู้รู้จักมักขุนสองประการประการแรกคือเฮ่งลิ้มฉุงล่วงผู้ไปจอมแพทย์อเมริกาภูมิลือเรื่องของแคว้นกังหนำถูกผู้ร้ายฆาตกรรมตายจนตายอยู่ในคฤหาสน์ศัตรูผู้ลงมือนั้นฟังว่าเกี่ยวพันกับห้ามังกรทักษิณด้วย เหตุการณ์ที่สำคัญเรื่องที่สองคือลิ้มเชี่ยงห่วงผู้ไปยอดมือระดับสูงสุดของหมู่รุ่นเยาว์ที่เพิ่งปรากฏตัวในวงพลเรือนระยะใกล้นี้พันถูกพิษร้ายแทรกซึมจนเสียชีวิตไปตายอยู่ในบ้านของเฮงลิ้มฉุงร่วงเช่นกัน เฮงลิ้มฉุงร่วงมาดแม้เป็นจอมแพทย์อันมีฝีมือดือเรื่องจนกระเดื่องไปทั้งแผ่นดินแต่เนื่องจากกระภูมิอันสูงส่งที่ดำรงมาเป็นเวลายาวนานจึงยากที่จะหลีกเลี่ยงมิให้มีศัตรูคู่แข่งขึ้นได้และการเข่นฆ่าล้างแค้นกันในวงพวกเลงนั้นเป็นเหตุการณ์ธรรมดาสามัญที่หาความสำคัญอันใดมิได้เลยทุกคนนอกจากบังเกิดความตื่นเต้นขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแปลกประหลาดใจกระไรไปนักกลับเป็นเรื่องของบุรุษหนุ่มผู้ทรงมือสุดยอดนี้ดอกการตายได้สร้างความตื่นเต้นสนใจให้แก่ผู้คนจนปั่นป่วนไปทั้งเมืองบุรุษหนุ่มยอดฝีมือที่สั่นสะเทือนแผ่นดินระยะนี้ขายดังไปดาวตกที่พุ่งจากฟากฟ้า ทอแสงสว่างจ้าเพียงวูบเดียวก็สูญสลายไปโดยกระทันหันเป็นการอุบัติขึ้นอย่างไรต้นสายปลายเหตุและก็สูญสลายไปอย่างเงียบงันไร้วีรกรรมเป็นความลึกลับซับซ้อนที่น่าขบคิดอยู่ไม่น้อยบุรุษหนุ่มผู้นี้จะมีความเป็นมาอย่างไรเป็นศิษย์ทายาทของบอเชงเก้มแขเป็นกงจื้อของห้องห่วงตีหรือว่าเป็นเสี่ยวก้าจูของเทียนจูก้า ไม่ผู้ใดจะสามารถนำหลักฐานอันมั่นคงมายืนยัน อย่าชั่วช้าเยี่ยงเรามารจะทรงธรรมะเยี่ยงวีรบุรุษก็มีผู้ใดจะกล้าปักมั่นลงไปได้แต่ทว่าจากช่วงเวลาเพียงสั้นๆนี้ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ระบือรือร่านจนสั่นสะเทือนบุริมได้ตลอดเวลาเนิ่นนานปีมาไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เมื่อปรากฏสู่วงพระเรงแล้วจะสามารถสร้างกติภูมิให้ระบือรือรั่นดังสายฟ้ากอกหูได้เร็วเท่ากับบุรุษหนุ่มผู้นี้เลยแต่ทว่านั่นเป็นปรากฏการณ์ที่วัดเพียงแวบเดียวเท่านั้น สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีเพียงแต่คำพร่ำบ่นเสียดายของผู้คนที่รับทราบข่าวนี้เท่านั้นเองเฮ่งลิ้มชุงร่วงมีกระภูมิกระเดื่องไปทั่วทั้งบูริมมีผู้รู้จักอยู่เต็มทั่วทั้งแผ่นดิน วันพิธีเคลื่อนศพนั้นทั่วทั้งเมืองกิมเล้งปั่นป่วนจนโอลวนผู้ที่มาร่วมขบวนส่งศพมีมากมายสุขนานับจนขายดังขึ้นมนุษย์ถนนหนทางถูกยัดเยียดจนแออัดจนไม่อาจสัญจรไปมาได้ ผู้ที่ดำเนินงานศพเป็นสหายรักของเฮงลิ้มชงล่วงเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่คือซิ่งซึ่งจูกัวและขอทานชฎาตาเดียวทั้งสองมีเจตนาที่จะกระพือพิธีงานศพให้ระบือโด่งดังดังนั้นจึงประกอบพิธีอันใหญ่โตมโหฬารจนสุดกำลังความสามารถพร้อมกันนั้นเย็นนำลงของลิมเชียงห่วง ไปฝังร่วมกับเฮงลิมฉุงร่วงในฐานที่เดียวกันอีกด้วย อาทิตย์ได้คอยลอยลงต่ำยังเหลี่ยมภูผาผู้ที่มาส่งศพจึงต่างพากันแยกย้ายกลับไปภูเขาจีกิมซัวที่ตะงานโอรานมามีห่วงสุยใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองหลังป้ายห่วงสุยนั้นมีสอนอนุงามสลักอยู่ว่าหลุมฝังศพจอมแพทย์แห่งกังหนำตั้งจื้อเจียวและหลุมฝังศพลิมเชียงห่วงวีรบุรุษแห่งตงหวน หิ่งห้อยบอยบินเพราะก็มีแสงระยิบระยับเลือนลางนกราตรีกูร้องเสียงโหยหวนสถานลมยามดึกโชยกระหน่ำมาจนหมู่ไม้ใบหญ้าไหวตัวอยู่สู้ซ่าวิการอันมืดมิดนี้ทำให้ห่วงสุยใหม่ทั้งสองแห่งเพิ่มพูนบรรยากาศอเวกวังเวงน่าหวาดหวั่นขึ้นอีกในเวลาขณะนั้นพันมีในดาวป่าปรากฏนีอายุเยาว์รูปโฉมของงานสักคารแต่หน้าตาหมองคล้ำหดหู่คุ้นคิดอย่างเชื่องช้าออกมา ดาวนีนางนี้สวมใส่อาภรณ์รัดกุมสีเขียวสดที่อกเสื้อปักรูปหงขาวอันประณีตงดงามคล้ายดังเป็นร่างของมนุษย์ที่สร้างขึ้นจากสีผึ้งนางยืนแน่วนิ่งอยู่อย่างหน้าห่วงสุยของเชี่ยงห่วงโดยไม่เคลื่อนไหวอีกเนิ่นนาน เนิ่นนานเหลือเกินยีทอดถอนหายใจเบาส่งเสียงอันแผ่วเบาขึ้นว่า ลิมเฮีย ยามมีชีวิตท่านเป็นอัจฉริยะ ยามตายท่านเป็นวิญญาณอันกล้าหาญแม้ยังมีความรู้สึกในสัมปรายภพ ย่อมทราบถึงความเศร้าเสียใจของข้าพเจ้า ในยามนี้ได้ ท่านและข้าพเจ้า มาดแม้คบหากันเพียงผิวเผิน แต่บุคลิกลักษณะและนิสัยใจคอของท่านก็ตาตึงใจข้าพเจ้าจะไม่อาจลืมเลือนได้ในชั่วชีวิต โอ้เป็นเพราะดินฟ้าริษยะอัจฉริยะหรือว่าชะตาท่านสมควรอายุสั้นเล่า เดานี้น้อยลำพึงลำพันกับตนเองอยู่คู่หนึ่งแล้วทันใดนั้นพันกระชากกระบี่คู่ชีวิตออกจากฝักดังขวับใหญ่ ได้ลำทำท่าอันสวยงามอยู่อย่างเน่าสารหลายเพลงแล้ว ที่เดินตรงมาที่เบื้องหน้าห่วงซุยอีกครั้งอธิษฐานขึ้นว่า จูเง็กอิมหะแรกเจตนาจะใช้กระบี่เล่มนี้มาคบหาสร้างไมตรีที่สนิทแนบกับท่านแต่คาดคิดไม่ถึงว่าท่านกลับถูกผู้ชั่วช้าเร็วทรามลอบทำอันตรายไป บัดนี้ข้าพเจ้าจะใส่กระบี่เล่มนี้ฆ่าฟันเหล่าศัตรูคู่แค้นเพื่อประโลมต่อสหายในสวงสวรรค์เสียงดังเปล่งขึ้นจนสดใสเมื่อกระบี่ฟันลงไปใส่ศิลาก้อนใหญ่ด้านข้างทำให้ประกายไฟกระจายกระจายขึ้นทันทีศิลาก้อนนั้นแตกกระจายเป็นสี่ห้าชิ้นโจงเง็กอิมระบายความอัดอั้นข้างแขนออกไปอีกคู่หนึ่งจึงทอดถอนใจเบา อีกครั้งกล่าวว่า ลิมเฮียสงบในสัมปรีภพเถิดจูเง็กอิมจะไม่ทรยศต่อท่าน อันแปะหงจูเง็กอิมผู้นี้เติบใหญ่ในแดนภาคเหนือโคคีอยู่ในวงพวกเลงมาตั้งแต่เยาว์วัยจนมีใส่ห้าวหาญรุดดังบุรุษเพศที่นางมีความเดือดดาลข้างแค้นถึงปานนี้เกิดขึ้นเพราะธรรมะของสหายโดยบริสุทธิ์ใจ มิมีการพัวพันไปถึงเรื่องของหนุ่มสาวแม้แต่น้อยไม่ นับได้ว่าเป็นผู้กล้าหาญอันองอาจแก่งก้าวได้คนหนึ่งอย่างแท้จริง ในขณะจูเง็กอิ่มเพิ่งสอดกระบี่เข้าฝักเตรียมจะจากไปนั้นภายลาวป่าภายในร่างของบุรุษหนุ่มรูปงามผิวออกมาด้วยความรวดเร็วประหนึ่งวิญญาณพูดภายบุรุษหนุ่มผู้นี้มีเขาหน้ารูปลักษณะและเครื่องแต่งกายละไม้คล้ายคลึงกับริมเชียงห่วงไม่ผิดเพี้ยน แปะหงร้องอุทานขึ้นด้วยความตื่นตระหนกตกใจ สัญชาตญาณทำให้นางต้องถอยกายไปสองก้าวร้องว่า ท่านไม่ได้ตายบุรุษหนุ่มรูปงามหัวเราะจะคืนหายกล่าวว่าหรือว่าท่านต้องการให้ข้าพเจ้าตายกล่าวแล้วเดินสายอาดอาดตรงก็หานางอย่างแช่มช้า แปะหงจูงเง็กอิ่มต้องถอยกายไปอีกสองก้าวด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึงเป็นที่ยิ่งกล่าวว่า ท่านเป็นผู้คนหรือภูตผีกันแน่ๆเหตุไฉนใหญ่จึงมาหลอกหลอนข้าพเจ้าบุรุษหนุ่มรูปงามร้อฮาฮาอย่างกุมข้างกล่าวว่า โลกอันสงบลื่นลมเลยจะมามีภูตผีปีศาจได้เล่ากล่าวแล้วยื่นมือไปลูบแก้มอันผุดพองของโจเง็กอิมอย่างว่องไวโจเง็กอิมมีความชิงชังรังเกียจต่อท่าทีที่เลวทรามต่ำช้าเยี่ยงนี้อย่างยิ่งแล้วความเดือดดาลที่บังเกิดขึ้นทำให้ฉุกใจได้คิดคำนึงใจว่า ผิดท่าแน่วาจาที่ชื่อห่วงกล่าวมาไม่ใช่มีสำเนียงเป็นเช่นนี้เลย จึงถีบปลายเท้าพุ่งไกลออกทางด้านข้างไปสามเชียพันตวัดเสียงเกรี้ยวกราดขึ้นว่า เจ้าเป็นใครอย่าไม่รีบหยุดยืนให้เรา บุรุษหนุ่มรูปงามเปล่งเสียงร้องอันคุมข้างขึ้นอีกครั้งกล่าวว่า ก็คือชายดวงใจของท่านลิ้มเที่ยงห่วงอย่างไรจะไหนจึงไม่รู้จักขึ้นมาในยามกระทันหันทันใดนั้นภายราวป่ามีเสียงอสใสของเรานีด่าสอดขึ้นฉับพลันว่า ถุยเจ้าบาทที่ไร้ยางอายกับกล้าบังอาจแอบอ้างนามกงจื้อของพวกเรา พันมีประกายสีแดงจ้าพุ่งปราดออกมาด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้ายังไม่เห็นเงานั้นว่ามีรูปลักษณะอย่างไรใบหน้าถูกตบเข้าไปถึงสองฉาดจนดังสนั่นหวั่นไหวสร้างความแค้นเคืองจนต้องขู่คำรามดังก้อง สะบัดฝ่ามือฟาดโคมคามออกไปสองครั้งทันทีแต่ทว่าในเลยจะมีเงาร่างคนปรากฏให้เห็นอีกหลังแต่สีกำลังไปโดยใช่เหตุเท่านั้นอย่าว่าแต่มันยังไม่เห็นถนัดชัดตาเลยแม้กระทั่งแป๊ะหงจูเง็กอิมที่ยืนอยู่ทางด้านข้างก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวอย่างไรกันแน่แป๊ะหงนับว่าเป็นยอดมือที่ลือเรื่องของหมู่พวกรุ่นเยาว์ในยุคนี้ยามปกติมีความเย่อหยิ่งในฝีมือของตนอย่างยิ่งยวดแต่ดูท่าโดนน้อยที่มาในครานี้มีพลังมือที่สูงเยี่ยมจนแทบเทียมเทพยดาจนต้องมาเกิดความนับถือเลื่อมใสอยู่ในใจอย่างมากมาย ในเวลาขนาดนั้นใบหน้าของรถหนุ่มรูปงามได้ปรากฏรอยฝ่ามือสีแดงช้ำบวมขึ้นทั้งสองแก้มสร้างความอำมหิตโหดเหี้ยมในสันดานของมันจนลุกโพงสีหน้าเย็นชาจนเขียวคล้ำไปทันใดตาทั้งสองเบิ่งเลือกโปนแทจะมีเปลวไฟพุ่งออกมา ประกายอนาคาตมาดหลายเจิดจ้าแวววาวคู่คำรามเสียงสั่นหวั่นไหวขึ้นว่า พูดไอ้กันกับกล้ามาลับลับล่อล่อเยี่ยงผุดผีปีศาจลอบทำร้ายต่อเราเสี่ยวก้าจูหากยังเป็นผู้คนอยู่จงเฉดหัวออกมาพิสูจน์กันสักครั้ง ถุยอาศัยเจ้ายังไม่คู่ควร แปะหงโกเนียเสี่ยวยงยงน้อยขอน้อมขอบพระคุณแทนกงจื้อของพวกเราอย่างจริงใจ เป็นเสียงสดใสไพเราะอย่างรื่นหูยิ่งโดดดังเป็นสกุณาที่เจ้ยแจ้วมาจากในป่าสูงแปะหงรอบนึกพิศวงสงสัยในใจว่า เอ๊ะนางคือใครทันใดนั้นบุรุษหนุ่มรูปงามก็ได้คำรามเสียงกึกก้องสนั่นถลันกายฝ่าเข้าไปภายราวป่าทันทีแปะหงพันนึกขึ้นได้ว่าการตายของลิมชิ่งห่วงนี้อาจบางทีจะเกี่ยวข้องกับบุรุษหนุ่มรูปงามก็เป็นได้ จึงรีบถลันกายตามเข้าไปดูราวป่าแต่เหวิงหวางว่างเปล่าปราจากเงาของผู้ใดทั้งสิ้น ทันใดนั้นจึงเกิดความคลางแคลงใจขึ้นอย่างใหญ่หลวงริมเชียงห่วงในเมื่อมีอยู่คนหนึ่งซึ่งทรงพลังฝีมืออันสูงส่งยอดเยี่ยม และจะมีบุคคลที่เปี่ยมด้วยความลึกลับซับซ้อนมาเรียกเชียงห่วงไปโกงจื้อ แต่แล้วไฉนจึงได้ถูกคนประทุษร้ายจนตายอย่างง่ายดายผู้ที่ลอบลงมือตบหน้าบุรุษหนุ่มรูปงามอย่างซ่อนเร้นนี้เป็นบุคคลของค่ายใดสำนักไหนเล่าฟังจากน้ำเสียงที่สดใสไพเราะของนางขายดังเป็นทารกหญิงที่อายุเยาว์วัยเท่าที่นางทราบทั่วทั้งบุริมยุคนี้ยังไม่มีผู้ใดสามารถจะฝึกปือทารกหญิงอายุเยาว์ให้มีความเก่งกาจสามารถถึงป่านนี้ขึ้นได้เลย นางเป็นผู้มีจิตใจอันเปิดเผยบริสุทธิ์จนมีความเก่งกาจอาถรรพ์เยี่ยงบุรุษเพศอยู่บ้างหลายส่วน เมื่อคุณคิดดูอยู่คู่หนึ่งหาเหตุผลต้นปลายมาเป็นเค้ามูลมิได้จึงไม่ปรารถนาจะขบคิดต่อไปอีกตนในเมื่อมาสาบานต่อหน้าห่วงสุยของเชี่ยงห่วงแล้วนับแต่นี้ต่อไปแผนการที่ต้องยึดมั่นไว้ย่อมเป็นการติดตามเข่นฆ่าศัตรูผู้ประทุษร้ายต่อเชี่ยงห่วงให้จงได้เพื่อประโลมวิญญาณอันกล้าหาญของเชี่ยงห่วงในปรภพ นางเดินผ่านไปมาอยู่ราวป่าเป็นเวลาคู่ใหญ่พันถีบทาพุ่งกายปราดออกจากนอกราวป่าพริบตาเดียวก็หายลับไปภายในหมอกที่ลอยค้าคงอบอวน